แตงโม สีทอง ข้างในแดง เฉพาะลูกใหญ่ขายลูกละพัน แต่ขายแค่ สามลูกเท่านั้น อีกลูกหนึ่งเอาไว้กิน ปลูก หกเจ็ดต้น แต่ขึ้นมาแค่ต้นเดียว แล้วก็มีแค่นี้แหละ ที่ลูกลูกที่สวยที่สุด นอกนั้นจะจะเล็กเล็กกว่าตัวนี้ ยังไม่โตไม่รู้ว่ามันมันจะโตมามันจะโตเท่ากับพวกนี้หรือเปล่า ต้องรอดูไปก่อน ส่วนตัวนี้ขาย ร้อยเดียวพอ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวกลมนะ แต่ว่าลูกตัวนี้มันจะออกมาไม่สวยเท่านั้นเอง แต่ลูกที่สวยมันเสียไปหมดแล้ว เพราะว่าไม่มาหนึ่งวันเนี่ย มันโดนแดด ถูกแดดเผาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ หยุดหนึ่งวันกลับมาคือเสียไปเลยลูก สองสามลูกเลย